ไม่สระผมให้ดูก็จะกระไรอยู่ถูกไหมเอาล่ะเดี๋ยวขวัญจะไปสระผมด้วยเจ้า ELITE Moroccan Argan Oil สูตรนี้ให้ดูเลยค่ะไปเลย Say hi ค่ะเพื่อนๆค่ะกลับมาพบกับ KONGKWAN Channel กันอีกแล้วนะคะ Channel ดีๆที่จะรวบรวมแต่สิ่งดีๆมาให้คุณผู้ชมนั่นเองค่ะและเช่นเคยนะคะเห็นหน้าขวัญแบบนี้เนี่ยหลายคนคงจะเดาออกแล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้ขวัญมีอะไรดีๆเด็ดๆมารีวิวอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะขวัญจะมาเอาใจคนที่อยากมีผมสวยแบบนี้ค่ะแล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องเส้นผมขาดหลุดร่วงผมแห้งเสียชี้ฟูหนังหัวมีรังแคใดๆก็แล้วแต่วันนี้มาตอบโจทย์ทุกปัญหาแน่นอนค่ะ นี่เลยค่ะ ELITE Moroccan Argan Oil นะคะตัวนี้ค่ะเป็นทั้งแชมพูแล้วก็ conditioner ค่ะมาคู่กันแบบนี้เลยนะคะซึ่งตัวนี้นะขวัญบอกเลยว่าชอบมากมากเพราะว่ากลิ่นหอมมากแล้วก็คือแบบ กลิ่นมันให้อารมณ์เหมือนเราไปสปาเราไปแบบโรงแรมหรูๆ high ๆอะไรแบบเนี้ยกลิ่นดีมากอันนี้คือที่ love สุดๆเลยนะคะและนอกจากนี้เนี่ยคุณสมบัติต่างๆของเจ้าแชมพูและ conditioner ตัวนี้นะคะ ELITE Moroccan Argan Oil ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าปังปุริเย่จ้า และเพื่อนๆค่ะแชมพูและครีมนวดผมสูตรนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดาค่ะเพราะว่าเขาอัดแน่นไปด้วยคุณค่าจากน้ำมัน argan oil จากโมร็อกโกค่ะซึ่งอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้าสามค่ะวิตามิน A และวิตามิน E ด้วยนะคะช่วยให้ผมเนี่ยแข็งแรงขึ้นไม่เปราะแล้วก็ขาดหลุดร่วงได้ง่ายค่ะเพราะโอเมก้าสามนะคะเพื่อนๆมีสารอาหารจำเป็นต่อรูขุมขนและหนังศีรษะค่ะแชมพูและครีมนวดผมสูตรนี้นะคะขวัญบอกเลยนะคะว่า love มากเวอร์ค่ะมันทำให้ผมของขวัญเนี่ยนุ่มสลวยสวยเก๋แล้วก็ตอบโจทย์ทุกปัญหาหนังศีรษะเลยนะคะอย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า ELITE Moroccan Argan Oil ตัวนี้นะคะทั้งแชมพูและครีมนวดผมเนี่ยเขาช่วยอะไรได้บ้างอย่างแรกนะคะอย่างที่ขวัญบอกไปเมื่อกี้เลยว่าน้ำมัน argan oil เนี่ยเขามีกรดไขมันโอเมก้าสาม หก เก้านะคะแล้วก็ยังมีวิตามิน A วิตามิน E อีกนะคะที่ช่วยบำรุงเส้นผมทำให้ผมสวยงามนั่นเองค่ะ
และนอกจากนี้นะคะ เจ้าแชมพูแล้วก็ครีมนวดผมเนี่ยมันช่วยบำรุงผมให้นุ่มขึ้นด้วยทุกคนหลังจากที่ขวัญใช้ไปเนี่ย
รู้สึกได้เลยนะคะหลังจากผมแห้งแล้วหรืออะไรแบบเนี้ยผมมันนุ่มมากขึ้นจากที่ขวัญเคยใช้แชมพูปกติที่ใช้อยู่ทั่วไปอะไรอย่างนี้นะคะ
และที่พีคไปกว่านั้นนะคะ ช่วยให้หนังศีรษะของเราเนี่ยมีความยืดหยุ่น แล้วก็ป้องกันเส้นผมจากแสงแดดด้วย และยังช่วยบำรุงหนังศีรษะนะคะ ป้องกันปัญหารังแค ใครที่มีปัญหารังแคเนี่ยขวัญแนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะคะ เพราะการที่เรามีรังแคเนี่ยมันจะแบบ
เสีย self อะทุกคนมันจะแบบไม่มั่นใจอะไรแบบเนี้ยต้องการแบบสลัดผมหรืออะไรแบบเนี้ยแบบแอะแอะอะไรแบบเนี้ยถ่ายลงถ่ายรูปก็กลัวรังแคจะกระเด็นกลัวคนอื่นรังเกียจอะไรแบบนี้นะคะบอกเลยว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์เรื่องปัญหารังแคด้วยจ้า และเจ้าตัวนี้นะคะช่วยเรื่องรากผมด้วยค่ะ บอกเลยว่าบำรุงตั้งแต่รากผมยันปลายผมเลยทุกคน ตัวนี้นะคะทำให้รากผมแข็งแรงแล้วก็ช่วยบำรุงเซลล์รากผมที่เกิดใหม่ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นด้วยค่ะ ให้ผมนุ่มลื่นสุขภาพดีค่ะ และตัวนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ใครที่ทำสีผม ดัดผม ยืดผมหรืออะไรอย่างเงี้ยที่
เส้นผมของเรานะคะถูกสารเคมีทำลายตัวนี้จะช่วยบำรุงด้วยนะคะแล้วก็ป้องกันการทำลายของสารเคมีต่างๆที่เข้าสู่เส้นผมของเราด้วยค่ะ
บอกเลยนะคะว่า
เจ้าแชมพูและครีมนวดผมสูตรนี้เนี่ยเหมาะกับทุกสภาพเส้นผมเลยไม่ว่าจะเป็น
คนที่ผมเสียผมเปราะบางหรือว่าผมชี้ฟูอะไรแบบนี้นะคะ
ตัวนี้เนี่ยเขามีวิตามิน อี และวิตามิน เอ นะคะช่วยในการบำรุงแล้วก็ซ่อมแซมเส้นผมนั่นเองค่ะ
และเพื่อนๆค่ะ ELITE MOROCCAN ARGAN OIL ตัวนี้นะคะ มีค่า พี เอช เป็นกลางเหมาะมากสำหรับผมทำสีนะคะ เพราะว่าปราศจากเคมีอันตรายต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซิลิโคน พาราเบน หรือว่าสีสังเคราะห์ต่างๆนะคะ ซึ่งมั่นใจได้เลยนะคะว่าสูตรนี้ไม่เป็นอันตรายต่อหนังศีรษะ แล้วก็อ่อนโยนมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ ขวัญพูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ย ไม่สระผมให้ดูก็จะกระไรอยู่ถูกไหมเอาล่ะ เดี๋ยวขวัญจะไปสระผมด้วยเจ้า ELITE MOROCCAN ARGAN OIL สูตรนี้ให้ดูเลยค่ะ ไปเลย เอาละค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ครบเวลา สาม นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวขวัญจะไปทำการล้างผมนะคะ
นี้นะคะขวัญก็ล้างผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ผมก็คือแบบยืดทรงสลวยสวยเก๋แล้วก็นุ่มมากๆเลยค่ะทุกคน หอมด้วยนะคะ เนี่ย ความเงางามของผมนะคะ ผมเงางามมากดูดิ เห็นปะ ผมเงามากแล้วก็คือแบบเนี่ยจับไปก็คือนุ่ม นุ่มเลยทุกคนเหมือนไปทำทรีทเมนต์มาเลยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะที่ขวัญสระผมไปให้ดูเมื่อกี้นะคะ บอกเลยว่าฟองเยอะละมุนละไมมากเลยนะคะ บอกเลยว่าเพลิดเพลินกับการสระผมมากค่ะ และหลังจากสระผมเสร็จไดร์ผมอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย นุ่มสลวยสวยเก๋แบบนี้นะคะ ดูมีน้ำหนักแล้วก็ไม่ขาดหลุดร่วงด้วยค่ะ จากปกติเนี่ยขวัญผมร่วงซะเยอะจริงๆ เพราะเป็นคนผมหนานะคะ แต่ว่าพอใช้เจ้าสูตรนี้แล้วเนี่ยก็คือลดการหลุดร่วงของเส้นผมจริงๆ ผมนุ่มลื่นจริงๆ เหมือนทำทรีทเมนต์สปามาเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะทุกคนตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยค่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในราคาเพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นทุกคน ซึ่งบอกเลยนะคะว่ามันว้าวมากๆค่ะ เพราะว่าได้ทั้งแชมพูแล้วก็ครีมนวดผมไปเลยจ้า เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะใครที่กำลังมองหาแชมพูและครีมนวดผมสูตรใหม่อยู่นะคะ ขวัญแนะนำนี่เลย ELITE MOROCCAN ARGAN OIL ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกปัญหาเส้นผมแน่นอนค่ะ เดี๋ยวขวัญจะใส่ช่องทางการสั่งซื้อไว้ใน description ของคลิปนี้ด้วยนะคะ สนใจยังไงก็เข้าไปศึกษาข้อมูลแล้วก็ไปสั่งซื้อดูได้นะคะสำหรับวันนี้ขวัญต้องขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย